ตอนที่สิบห้า การเสด็จผ่านนครราชคฤห์ที่ประทับของพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อได้ประทับอยู่ณป่าริมแม่น้ำที่พระองค์ได้เสด็จจากนายชนะนั้น ชั่วขณะหนึ่งแล้ว เจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งบัดนี้อยู่ในสภาพแห่งนักบวช ผู้กระทำภิกขาจาร ได้เสด็จมุ่งหน้าสู่ทิศใต้ ตรงไปยังประเทศมคธ พระองค์เสด็จถึงราชธานีชื่อ นครราชคฤห์ อันเป็นที่ประทับของพระเจ้าพิมพิสาร ในพระนครนั้น พระสิทธัตถะ ทรงถือภาชนะขออาหาร เสด็จไปตามท้องถนน เพื่อการภิกขาจาร ประชาชน ต่างสังเกตเห็นว่า พระองค์มีลักษณะผิดจากนักบวชธรรมดาหลายประการ ดังนั้น ก็พากันหาอาหารที่ดีที่สุดอันจะพึงมีมาถวายและใส่ลงในบาตรของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงรับอาหารได้พอสมควรแล้ว ก็เสด็จออกจากนคร ไปสู่ที่อันสมควรแห่งหนึ่ง ประทับนั่งเพื่อเตรียมฉันอาหารตามที่ได้รับมา เมื่อได้ทรงก้มลงดูในบาตรอันเต็มไปด้วยอาหารนานาชนิดนานาพันธุ์ คละปนกันจนไม่ทราบว่าอะไรเป็นอะไร พระองค์ไม่ทรงสามารถบังคับพระองค์เองให้เสวยอาหารเช่นนี้ได้ แต่ในที่สุด พระองค์ทรงยับยั้งความคิดเช่นนั้นไว้ได้ พระองค์ได้ทรงคิด และรำพึงกับพระองค์เองดังต่อไปนี้
สิทธัตถะ เธอกำเนิดในราชสำนักแห่งขัตติยวงศ์อันใหญ่ยิ่ง แทนที่เธอจะอยู่กินอาหารเช่นนั้นในวัง เธอกลับตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยว เพื่อออกมาเป็นนักบวช แล้วบัดนี้เล่า เธอกำลังจะขว้างทิ้งอาหารนี้ เช่นนั้นหรือ
พระสิทธัตถะทรงให้โอวาทแก่พระองค์เอง และทรงเริ่มเสวยอาหารนั้น และไม่ต้องทรงลำบากพระทัย ในการที่จะต้องฉันอาหารเช่นนั้นอีกสืบไป ในครั้งนั้น ประชาชนชาวเมืองราชคฤห์ได้พากันโจษจันถึงนักบวชแปลกหน้า ซึ่งเข้ามาบิณฑบาตในนครเมื่อเช้านี้ ข่าวอันนี้ได้แพร่สะพัดไป จนกระทั่งถึงวังหลวง โดยเวลาไม่นานนัก ราชบุรุษผู้สื่อข่าวเหล่านั้น แล้วพากันกลับมากราบทูลให้พระราชาของตนทราบ พระเจ้าพิมพิสารได้ทรงสดับด้วยความตื่นเต้นอย่างใหญ่หลวง พระองค์ ได้เสด็จไปทูลขอร้องให้พระสิทธัตถะ ประทับอยู่ในเขตนครของพระองค์ โดยพระองค์จะเป็นผู้ถวายอาหารบิณฑบาตและสิ่งอื่นๆ แต่พระสิทธัตถะทรงปฏิเสธ โดยตรัสว่า พระองค์ไม่อาจประทับอยู่ณที่ใดที่หนึ่งแต่แห่งเดียวตลอดเวลา ที่ยังไม่ประสบสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ เมื่อเป็นดังนั้น พระราชาได้ทรงขอร้องให้พระองค์ทรงรับคำว่า เมื่อบรรลุถึงสิ่งที่ทรงประสงค์แล้ว จะเสด็จมาสู่นครของพระองค์ก่อน เพื่อโปรดให้พระองค์และประชาชนได้ทราบถึงสิ่งนั้นด้วยเป็นพวกแรก สาระธรรมะจากพุทธศาสนสุภาษิต อาสาตังสาตะรูเปนะ ปิยะรูเปนะอปปิยัง ทุกขังสุขัสสะรูเปนะ ปมัตตะมติวัตติ ผู้ที่มัวเพลินประมาทอยู่กับสิ่งที่ชอบใจ สิ่งที่รัก และสิ่งที่เป็นสุข จะถูกสิ่งที่ไม่ชอบ ไม่รัก และความทุกข์เข้าครอบงำ